สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เรามาเจอกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ ที่เมือง Lofoten นะคะ เป็นแหล่ง popular อีกที่หนึ่งนะคะสำหรับเมืองเป็นเมืองท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ สำหรับที่นี่นะคะ Lofoten นะคะ popular มากๆเลยค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ติดอันดับนะคะ ใครมานอร์เวย์ก็ต้องมานะคะทุกคน เรือเขาก็จะหมุนให้เราถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ เข้าใจความรู้สึกของ ท่านผู้ชมมากเลย <laughs> ของนักท่องเที่ยวมากเลยนะคะ เอ้ย เป็นไงคะ สวยไหมคะทุกคน สวยงามค่ะ บรรยากาศ ดูสิคะ สวยมากเลยค่ะ เป็นภูเขาสูงไม่มีต้นไม้นะคะ มีต้นหญ้าบ้างนะคะ มีต้นหญ้าบ้าง แต่ไม่เยอะ ป่าป่าย เพื่อที่จะได้ภาพสวยๆให้ท่านผู้ชม ให้ FC คุณป้าสายเปรี้ยวได้ชมนะคะ มาทั้งทีนะคะ เราไม่ได้มาบ่อยๆนะคะ เราไม่ได้มาบ่อยๆ เมืองนี้เป็นเมืองค่อนข้างที่จะมายากหน่อยนะคะ เมืองจะ คือจะไม่โรงแรมก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่เป็นมีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ให้เราต้องได้มานะคะ นี่ก็เรือของเรานะคะ เรือลำนี้ก็มันอยู่ได้บรรจุคนได้ผู้โดยสารได้ประมาณ 480 นะคะ ไม่ใช่เรือลำใหญ่เท่าไหร่เลยนะคะ ถ้าเรือลำเล็กก็จะ ห้องก็จะคนน้อยห้องก็จะทำดีแล้วก็จะค่อนข้างแพงนะคะ ถ้าเรือใหญ่ก็อยู่เลือกที่เลือกสรรได้ว่าเราจะอยู่ห้องประมาณไหนนะคะ ทุกคน ว่าเราอยู่ห้องประมาณไหน มันจะมีห้องมีหน้าต่าง ไม่มีหน้าต่าง ราคามันจะแตกต่างกันออกไปนะคะ อยู่ที่ว่าเราเลือกห้อง การบริการด้วยนะคะ ว่าเราจะเลือกทานอาหารที่นี่หรือยังไงนะคะ ก็มีหลายแบบให้เราเลือกนะคะ การไปเรือค่ะ การไปเที่ยวเรือสำราญนะคะ เห็นไหมคะก็จะมาตกปลาด้วยนะคะทุกคน แดดก็ส่องบังภูเขาด้วยนะคะ เลยเป็น เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะคะ มีทั้งเงาทั้งแสงนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศดีค่ะทุกคน อากาศดีแต่ลมแรงค่ะ ลมแรงก็จะหนาวหนาว ที่นี่จอดไม่นานนะคะ จอดชั่วคราวค่ะ จอดแป๊บแป๊บนะคะ ของเราจะไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนของเราจะไปเรื่อยๆ เป็นเงาเป็นแสงมันก็จะมีความสวยงามนะคะ ช้างก็จะปลิวแล้วนะคะ อุ้ยหนาวแล้วค่ะทุกคนค่ะ เราก็จะวิ่งถ่ายรูปกลับไปกลับมาอยู่นี่เลยนะคะ วิ่งถ่ายรูปกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละค่ะ ก็จากไปนะคะ เรือเราก็ออกมาแล้วนะคะ จอดไม่นานค่ะ จอด short time นะคะ จอดชั่วคราว <laughs> จอด แป๊บหนึ่งนะคะ จอดแป๊บหนึ่ง เพราะเราต้องจอดไป หลายหลายที่นะคะ Lofoten เนี่ยก็จะรู้สึกจะจอดสัก3ที่ได้นะคะ พาความสวยงามธรรมชาติของเมืองนอร์ ของนอร์เวย์มาฝากทุกคนนะคะ เห็นความสวยแล้ว นี่คือสาเหตุหนึ่งที่คุณป้าสายเปรี้ยวทำ YouTube นะคะ เพราะว่าชอบถ่ายรูปแล้วก็เห็นรูปภาพสวยๆ บางทีถ้าเยอะเกินไปเราต้อง ลบทิ้งเนาะ นี่คือเป็นอีกหนึ่งสาเหตุหนึ่งที่เรา ทำนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความสวยงามที่คุณป้าสายเปรี้ยวส่งให้นะคะ Have a nice day นะคะ Have a nice time รัก ขอให้มีความสุขกันทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลยค่ะ สวัสดีค่ะ